ปชนยินดีหากยุบสภาสำเร็จพร้อมลงสนามเลือกตั้งไม่เห็นด้วยใช้มหนึ่งหนึ่งสองเอาผิดภูมิธรรม นายพริษฐ์วัชรสินธุ สสบัญชีรายชื่อในฐานะโฆษกพรรคประชาชนเปิดเผยว่ายืนยันมาตลอดสองเดือนที่ผ่านมาว่าการยุบสภาเลือกตั้งใหม่และคืนอำนาจให้กับประชาชนเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับประเทศเพื่อให้เรามีรัฐบาลที่มีเสถียรภาพความชอบธรรมทางการเมืองและศักยภาพในการสรรหาทีมบริหารที่มีความสามารถในการมาแก้ปัญหาสำคัญของประเทศทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมและความมั่นคง ในเมื่อผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีนายภูมิธรรมเวชยชัยซึ่งมีอำนาจยุบสภายังคงยืนยันว่ายังไม่ได้มีการดำเนินการยุบสภาแต่อย่างใดจนถึงวินาทีสุดท้ายทางพรรคประชาชนจึงตัดสินใจเดินหน้าแถลงจุดยืนเรื่องการใช้กระบวนการเลือกนายกคนใหม่เพื่อหานายกมายุบสภาตามเงื่อนไขสามข้อของพรรคประชาชนในเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีของวันนี้หลังจากการแถลงของพรรคประชาชนเมื่อเช้านี้ทางนายภูมิธรรมได้ออกมาแถลงโดยให้สัมภาษณ์เป็นครั้งแรกว่าได้ดำเนินการทูลเกล้ายุบสภาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้ทางพรรคประชาชนยินดีหากการยุบสภาสำเร็จและอำนาจกลับคืนสู่ประชาชนตามที่เราได้เรียกร้องมาโดยตลอดและเราพร้อมจะเดินหน้าสู่สนามเลือกตั้งเพื่อนำเสนอนโยบายและบุคลากรของเราในการขอโอกาสจากประชาชนเข้ามาบริหารประเทศหลังจากนี้กระบวนการพิจารณาให้ความเห็นชอบนายกรัฐมนตรีคนใหม่โดยสภาผู้แทนราษฎรจะต้องชะลอไปก่อนหรือไม่อย่างไรพรรคประชาชนเห็นว่าเป็นดุลยพินิจและอำนาจของประธานสภาผู้แทนราษฎรที่จะต้องดำเนินการให้เป็นไปตามบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญและข้อบังคับการประชุมสภาอย่างไรก็ตามพรรคประชาชนต้องยืนยันว่าแม้หลายฝ่ายย่อมมีความเห็นทางกฎหมายที่แตกต่างกันได้เรื่องอำนาจในการยุบสภาแต่เราไม่เห็นด้วยกับกรณีที่นายสุรทินพิจารณ์สสพรรคประชาธิปไตยใหม่หรือใครก็ตามที่จะเลือกใช้วิธีแจ้งความเอาผิดนายภูมิธรรมเวชยชัยรักษาการนายกรัฐมนตรีในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองเกี่ยวกับกรณีดังกล่าว